พวกมึงนี่แม่งแบบ กูให้แม่งมัดรวมมาเลยสัตว์ตอนเนี้ยกูเอาตอนนี้ยังได้เลยเดี๋ยวกูเล่นแม่งเองเลย เอาไหมดีไหม เออกนกใช่ไหมกระชื่นด้วย จริงๆอ้าว
มึงเนี่ยไอ้เหี้ย สัตว์งานเนี้ย
ลามมากู
กนกน้ำบานแม่งจัดเต็มแน่ พวกเหี้ยนี่แม่งโหดจริง
บิลลี่มึงไม่เอาดิมึงจะกลัวเหี้ยอะไรมีกูอยู่เนี่ย ฮะ ไอ้สัตว์
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเด็กช่างทีวี90นะครับกับผมจิ๊บเท็กซัสกรุงเทพช่างกลนะครับ วันนี้เนี่ย เราจะมาตามหาป้ายปลาคาร์ฟนะครับ ป้ายปลาคาร์ฟ เมื่อในอดีตเนี่ย จะเป็นที่รวมตัวของ พี่ๆกนกอาชีวะนะครับ ถ้ากล่าวถึง กนกอาชีวะเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมมีหลากหลายแก๊งนะฮะ แต่ที่ จะขาดไม่ได้เลยก็จะมีแก๊งกนกน้ำบาน นะครับ แก๊งน้ำบานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแก๊งของกนกอาชีวะที่มีชื่อเสียง ติดหูติดปากอีกหนึ่งแก๊งนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะลงพื้นที่ นะครับตามหาป้ายปลาคาร์ฟนะครับที่หายไป จากในอดีตผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็อาจเคยได้ยินได้ฟังนะครับพูดถึงกนกแก๊งน้ำบานกนกแก๊งน้ำบานแล้วเขารวมตัวกันตรงไหน นะครับท่านผู้ชมนี่วันนี้นะครับผมก็ลงพื้นที่อยู่ตรงบริเวณ นี่บริเวณนี้นะครับก็คือบริเวณ แยกนะครับแยกพระโขนง นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับที่กำลังดูอยู่แยกพระโขนงเนี่ยคือถ้าเดินมาจากเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายจะไปถนนพระรามสี่ ไปกล้วยน้ำไทยไปคลองเตยนะครับ นี่นะฮะบริเวณแยก พระโขนง นะครับเป็นสามแยกนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ย พี่ๆกนกแก๊งน้ำบานเนี่ยก็จะนั่งรถมาถึงบริเวณนี้นะครับก็คือจะไล่ตั้งแต่ปากน้ำ โค้งเกิกสำโรงเทพาพระประแดงบางนาบางจากอุดมสุข นะครับ ไล่มาเรื่อยนะครับจนมาถึงตรงนี้ก็คือนั่งสาย25ระหว่างทางที่พี่กนกก็จะขึ้น ทีละคน2คน3คนขึ้นรวมกันมาสาย25นะครับ สาย25ปากน้ำวัดทองเนี่ยก็คือจะมาเลี้ยวตรงนี้แหละครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมฮะก็คือจะตรงจาก ถนนตรงนี้เขาเรียกถนนสุขุมวิทนะครับ ก็คือผ่าน กรุงเทพช่างด้วยนะครับแต่ว่าสมัยที่ผมเรียนเนี่ยผมจะไม่ผ่านเส้นนี้ผมอยู่สายสำโรงทางเทพาก็ จะไม่ได้มาทางเส้นนี้ เนี่ยฮะ เราจะมาตามหาป้ายปลาคาร์ฟกันก็หลังจากสาย25เนี่ยนะครับ เลี้ยวโค้งตรงนี้เนี่ยฮะเนี่ย ปากน้ำวัดทองนะฮะก็คือที่ทางพี่กนกแก๊งน้ำบานก็จะนั่งกันมาเนี่ยครับ ถามว่าทำไมผมถึงทราบก็คือผมมีโอกาสได้ทำการบ้านโดยการได้ พูดคุยสอบถามกับ รุ่นพี่นะครับหลายๆท่านที่เรียนกนกอาชีวะในยุคนั้นแก๊งน้ำบาน นะครับก็ให้ข้อมูลมาพอสมควรนะครับแล้วเราก็ อยากจะทำคอนเทนต์แบบว่า พอได้ข้อมูลมาปุ๊บเราก็ลงพื้นที่เลยนะครับไปตามหาดูซิว่า ป้ายที่หายไปอ่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับพี่ๆกนกแก๊งน้ำบานก็ให้ข้อมูลผมมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้บริเวณนี้นะจิ๊บอย่างนี้งี้ลองไปตามหาดู นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยเป็นบริเวณโค้งที่เลี้ยวมาจากเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมก็คือ สาย25ปากน้ำวัดทองเนี่ยจะเลี้ยวมาบริเวณนี้นะครับ นี่ฮะเลี้ยวมาปุ๊บ ก็จะมาจอดบริเวณนี้ เนี่ยฮะ เนี่ย มันเป็นถนนพระราม4แล้วนะครับ ถนนสุขุมวิทแยกเข้าพระราม4ส่วนตรงแยกเมื่อกี้ที่สามแยกเมื่อกี้ก็คือตรงไปเนี่ยจะเป็นเอกมัยแล้วเป็นปทุมคงคาแล้วนะครับถ้าตรงไปนะฮะปทุมคงคาจะอยู่ซ้ายมือโรงเรียนปทุมคงคา นะครับในบริเวณซอยนี้นะฮะ ที่ผมได้ข้อมูลมาคือในอดีตเนี่ยมันเป็น ห้างไทยไดมารูนะครับไทยไดมารูนะครับห้างนี้ก็คือ มันสามารถเดินทะลุได้ จากซอยแรกที่ผมถ่ายเนี่ยมาออกซอยเนี้ยมันจะเป็น ห้างไทยไดมารูทะลุได้นะครับก็จะบอกตรงนี้เนี่ยบริเวณแยกนี้แหละครับตรงซอยแรกนี้เลยเนี่ยเลยคือป้ายปลาคาร์ฟ นี่ฮะเนี่ยตรงนี้บริเวณจุดนี้นะครับ ป้ายปลาคาร์ฟแต่ก่อนก็จะเป็นที่ที่พวกกนกแก๊งน้ำมันจะรวมตัวฮะยืนรอกันบริเวณนี้แหละครับ เนี่ยก็จะมีร้านค้าร้านขายของอะไรเงี้ยเท่าที่สอบถามมาก็คือท่านทางพี่ๆเขาก็จะมีการ กินเหล้ากันบ้างอะไรกันบ้างในแถวๆนี้นะฮะซื้อของบ้าง อะไรเงี้ยระหว่างรอรถเนี่ยเขาจะยืนรอกันอยู่บริเวณนี้แหละครับ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยสาย25ก็จะเลี้ยวโค้งมาทางซ้ายปื้อมาจอดตรงนี้นี่แหละฮะบริเวณที่กนก น้ำบานรอรถกันนะครับเนี่ยผมก็พามาย้อนอดีตให้ดูเห็นว่าเมื่อ30 ปี20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย พี่ๆเขา รอรถกันบริเวณไหน นี่ฮะเนี่ยก็จะ ตรงไปเนี่ยฮะกล้วยน้ำไทย คลองเตยตรงไปเรื่อยจนถึงตอกจัน ระหว่างยืนรอรถเนี่ยก็จะรอรถสาย22ก็คือสาย22เนี่ยก็จะเป็นกนก แก๊งคณะราม นะครับก็จะนั่งสาย22มานะครับ มาบริเวณนี้เพื่อมารับ พี่ๆแก๊งน้ำบานก็จะขึ้นรถสาย22เนี่ยไปโรงเรียนไปด้วยกันนะครับ เนี่ยฮะ พอสาย22มาถึงบริเวณนี้ ก็จะมาเจอกันพอดี แก๊งคณะรามก็จะมาเจอกับแก๊งน้ำบาน ก็จะขึ้นโรงเรียนไปพร้อมกันอย่างแก๊ง คณะรามที่ผมยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นพี่ตุ้มเม้งหรือพี่เคใหญ่กนกเนี่ยนะฮะแก๊งคณะรามก็จะมาถึงบริเวณนี้ แล้วก็ขึ้นสาย22ไปด้วยกันนั่งรถไปโรงเรียน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกนกรอบเช้าหรือกนกรอบบ่ายก็จะนั่งรถผ่านบริเวณนี้เหมือนกันไปเรียนนะครับ นี่ฮะปึ๊บ ถามว่า ระหว่างรอรถตรงนี้เนี่ยมีคู่อริที่ผ่านไหมผมบอกว่ามีนะครับก็คือช่างกลบุรณพล สายคลองเตยก็จะผ่านบริเวณนี้นะครับ อันนี้ฮะนี่ซอยนี้นะครับเป็นซอยที่ผ่าน ตรงบริเวณเมื่อกี้ที่เดินเข้ามานะครับ มันทะลุกันได้เนี่ยเห็น ได้คุยกับพี่กนก แก๊งน้ำบานเขาบอกในอดีตตรงนี้มันเป็นห้างไทยเดมารูเก่าในย่านนี้นะครับ มันก็จะมาทะลุกับซอยที่เป็น ถนนสุขุมวิทเมื่อกี้เห็นไหมฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะ ตอนแรกที่ผมลงบริเวณนั้นเนี่ยตรงนี้ทะลุกันได้ นะครับก็จะมาทะลุบริเวณนี้ ถ้าเดินลัดมาก็ออกได้ เนี่ยฮะเราให้ดูบริเวณย่านนี้ว่าสมัยก่อนมันเป็นยังไง นะครับเนี่ยพื้นที่ก็จะเป็น เนี่ยฮะทะลุกันได้เดินถามว่าทำไมถึงชื่อป้ายปลาคาร์ฟผมก็พยายามหาข้อมูลนะครับ ก็มีข้อมูลมาอยู่ 2-3 ข้อ ที่เขาเรียกว่าป้ายปลาคาร์ฟ ก็คือหนึ่งเขาบอกว่าสมัยก่อนแถวนี้มันเป็นซอยที่ขายปลาคาร์ฟ นะครับเพาะพันธุ์ปลาคาร์ฟขาย เขาก็เลยเรียกว่า ป้ายปลาคาร์ฟ อีกข้อมูลหนึ่งก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมีกนกอาชีวะ ชื่อปลาคาร์ฟบ้านอยู่แถวนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลยเรียกว่าป้ายปลาคาร์ฟอันนี้ฮะสาย46เนี่ย46ผ่านมาพอดีเลยนี่ฮะเนี่ยรถเมล์สาย46ก็จะมาผ่านตรงนี้ นะครับ ผ่านบริเวณที่พี่ๆกนกแก๊งน้ำมันยืนอยู่นะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงก็คือ มีกระแสหนึ่งบอกว่ามี กนกอาชีวะเนี่ยคนหนึ่งชื่อปลาคาร์ฟบ้านอยู่แถวนี้ก็เลยเรียกว่าปลาคาร์ฟก็คือมี2กระแสผมเองก็ไม่ได้ฟันธง 100% นะครับคือเรื่องมันผ่านมานานแล้ว20กว่าปี30ปีก็ต้องถามพี่ๆกนก แก๊งบานสมัยนั้นทำไมถึงเรียกปลาคาร์ฟถ้าดูอยู่หรือชมอยู่หรือฟังอยู่รบกวนนะฮะ พี่ๆนะฮะเข้ามาตอบ คำถามนิดนึงเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าทำไมสมัยก่อนเขาถึงเรียกว่าป้ายปลาคาร์ฟมาเพิ่มมาคอมเมนต์มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงให้ความรู้กับท่านผู้ชมให้ความรู้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆที่ดูอยู่ที่เกิดไม่ทันนะฮะช่วยมาบอกหน่อยว่าทำไมถึงเรียก ป้ายปลาคาร์ฟนะครับนี่เป็นบริเวณฝั่งตรงข้ามนะฮะผมก็เดินข้ามถนนมา แล้วก็มาถ่ายฝั่งตรงข้ามของป้ายให้เห็นนะครับว่า บริเวณจุดตรงข้ามเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ฮะนี่นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นบริเวณจุดตรงข้ามของป้ายปลาคาร์ฟนะครับ ถ้ามาจากถนนพระราม4ก็จะมาติดไฟแดงอยู่ช่วงเนี้ยผมบอกในช่วงนี้รถติดนะฮะ บริเวณนี้รถติดมาก นะครับบริเวณนี้รถติดมากแล้วก็ ติดมหาโหดนะครับผมดูแล้วเนี่ยผมตอนนี้ผมมาลงพื้นที่ถ่ายทำเนี่ยผมก็มองว่าโอ้โหรถติดมากเลยมากพอสมควรไฟแดงเนี่ยแล้วปล่อยแป๊บเดียว ก็ถ้าเกิดว่าเป็นคู่อรินะครับในยุคนั้นผมไม่แน่ใจว่าในอดีตรถติดหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นคู่อริในยุคนั้นถ้าผ่านมาแถวนี้แล้วมาติดไฟแดงแถวนี้นะครับ ตรงบริเวณป้ายนี้ ป้ายปลาคาร์ฟที่พี่ๆกนกอาชีวะแก๊งน้ำบานรอรถอยู่เนี่ยผมว่าก็อาจจะมีปัญหากันได้เลยแหละ นะฮะเพราะว่ารถมันติดเป็นเวลานานนะครับถามว่าคู่อริของน้ำบานเนี่ยคือใครก็มีส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น โรงเรียนเดียวแหละครับก็คือช่างกลบุรณพล สาย46แก๊งคลองเตยก็จะผ่านบริเวณนี้แหละนะครับก็จะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับเท่าที่ผมได้สอบถามก็คือหมายความว่า46เนี่ยก็จะผ่านเวลาไปโรงเรียนนะครับตอนเช้าเนี่ยก็จะผ่านบริเวณแยกนี้เพื่อเลี้ยวขวา นะเลี้ยวขวาผ่านบางจากผ่านอุดมสุขไปสี่แยกบางนาเลี้ยวซ้ายเพื่อไปช่างกลบุรณพล นะครับ ถามว่าขากลับบ้าน ก็ต้องเลี้ยวทางนี้เหมือนกันก็คือ มาเลี้ยวซ้ายนั่ง46มาเลี้ยวซ้ายเพื่อผ่านแยกนี้นะครับไปคลองเตยเหมือนกัน มิฉะนั้นถ้าขากลับก็อาจจะมีโอกาส เจอ กนกน้ำบานรอบบ่ายก็ได้ถ้าเกิดตอนหลังเนี่ยกนกเนี่ยย้ายไปเป็นรอบบ่ายแล้วหรือรอบค่ำนั่นเองนะฮะก็จะมารอกันบริเวณนี้เหมือนกัน นะครับเพื่อรอสาย22สาย22เนี่ยก็จะมาทางจากสุขุมวิท71นะครับ มาทางนั้นสุขุมวิท71ปุ๊บแล้วก็มาเลี้ยวขวา ผ่านไฟแดงแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละฮะตรงแยกเมื่อกี้นะครับเพื่อรับ พี่ๆกนกแกงน้ำบาน ก็คือ บุรณพลก็ผ่าน เส้นนี้นะฮะอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างกับ ทางน้ำบานนะครับ แล้วก็จะมีช่างอุดมีกรุงเทพช่างแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับทางกนกเขานะครับไม่ได้ยุ่งอะไรกับทางน้ำบานเขาไม่ใช่คู่อริหลักผมว่าโจทย์หลักสมัยก่อนนะก็คือช่างกลบูรณพลนั่นเอง นะครับ ก็เป็นบริเวณนั้นนะฮะเนี่ยครับผมก็พามาลงพื้นที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ป้ายปลาคาร์ฟที่มันหายไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเรามาย้อนอดีต เรามารำลึกถึง สิ่งที่ขาดหายนะครับ ดูว่า อดีตของอาชีวะเราเนี่ยที่หายไปเนี่ย มันเป็นยังไงมันอยู่บริเวณไหนนะครับนี่ก็คือ ป้ายปลาคาร์ฟของ กนก แก๊งน้ำบานผมว่าหลายๆคนดูก็คงจะ นึกภาพตามผมได้นะครับว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองสมัยก่อนเขายืนขึ้นรถกันบริเวณนี้ในย่านนี้เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ หวังว่าท่านผู้ชมดูแล้วคงจะชอบนะครับก็ เนี่ยนะฮะลองติดตามดูลองดูบรรยากาศเนี่ยรอบๆนะครับว่ามันเป็นยังไงเนี่ยสมัยก่อนก็จะมีกนกเนี่ยยืนแถวๆนี้ครับ เต็มเลยฮะแก๊งน้ำบานก็ถือว่าเป็นแก๊งใหญ่นะครับใน กนกอาชีวะที่ผมได้สอบถามและพูดคุยมาเนี่ยก็คือเป็นแก๊งใหญ่เหมือนกันเพราะมีจำนวนคนเยอะ นะมีคนเยอะและเป็นสายไกลนั่งไกลล่องไกลเลยแหละ จากตอกจันมาปากน้ำสุดสายเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะไกลมากนะฮะถ้าถามผมนะก็ถือว่าไกลเลยแหละ ยิ่งไปทางรามยิ่งไปไกลใหญ่เลยรามก็ไกลอีกนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็น2สายระหว่าง22กับ25แก๊งน้ำบานมาลงตรงนี้แล้วขึ้น22ไปโรงเรียนด้วยกันก็จะเป็นรวมสายใหญ่เข้าไปอีกก็แก๊งใหญ่เข้าไปอีก ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามเนี่ยผ่านตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะ นี่แหละเป็นจุดหลักจุดรอรถ อาจจะมีจุดปะทะบ้างถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่คู่อริ ผ่านตรงนั้นนะครับก็จะมีแค่โรงเรียนเดียวที่สามารถจะ เล่นกับกนกได้ในยุคนั้นก็คือช่างกลบุรณพลนั่นเองสายคลองเตย นะครับ ก็ นี่นะฮะ ดูไว้ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมนะ มันเป็นอดีตที่ผ่านมานานแล้วนะครับเราก็ตามหาตามดู จะได้รู้นะครับว่า สิ่งที่ขาดหายไปมันเป็นยังไง เราก็หวังว่า เทปหน้า เราจะไปที่ไหนกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับจะลองไปดูสถานที่จริงนะครับไปดูจุดไหนป้ายไหน ที่รวมตัวของโรงเรียนอะไรแก๊งอะไรรวมตัวกันบริเวณป้ายไหน ซึ่งขาดหายไปแล้วสมัยนี้อาจจะไม่มีแล้วน้องๆบางคนบอกไม่เคยรู้เลยหรือได้เคยได้ยินแต่ก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนึกภาพไม่ออก เนี่ย ทีมงานเด็กช่างทีวี90ก็ไปตามหาให้นะครับ เกี่ยวกับอาชีวะที่ขาดหายไปในอดีตนั่นเอง
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ผมได้พามาตามหาป้ายปลาคาร์ฟนะครับ ที่หายไปจากในอดีตนะครับ วันนี้ผมก็พามาตามหาแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ กับ ช่องเด็กช่างทีวี 90 แล้วก็คลิปต่อๆไป EP ต่อๆไปเนี่ย ผมจะพาไปไหนนะครับ ก็คอยติดตามกันด้วย วันนี้ ผมได้ย้อนระลึกป้ายปลาคาร์ฟกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งพี่ๆแก๊งกนกน้ำบานเนี่ยนะครับ ก็จะมารวมตรงที่ป้ายนี้นะครับ ป้ายปลาคาร์ฟจะเห็นได้ว่าปัจจุบันก็เจริญมากแล้วถนนหนทางร้านค้าอะไรต่างๆก็เปลี่ยนไปบรรยากาศเปลี่ยนไปแต่กลิ่นอายของความเป็น กนก อาชีวะแก๊งน้ำบาน ผมว่ายังคงอยู่ ยังมีมนต์ขลังนะครับ มันยังมีเสน่ห์ของความเป็นอาชีวะอยู่นะครับ ก็ฝาก ติดตาม ช่องเด็กช่างทีวี 90 ด้วย ผมว่าทุกคนก็คงจะอินไปกับเราในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกัน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ